ข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งถึงคุณ มาเช็คพลังงานกันนะคะ ถ้าคิดว่าใช่อยู่ฟัง ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ข้อความแรก พิพากษาพญายมราชขึ้นมา คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าหากคุณสร้างบุญสร้างบารมีสร้างกุศล คุณจะพบเจอเส้นทางที่ดี เส้นทางที่ถูกต้อง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้นะคะ มาจากสิ่งที่คุณได้กระทำมาทั้งหมดทั้งมวล ไม่ว่าจะเป็นการคำพูด ความคิดและการกระทำนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมทุกเรื่องนะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ สิ่งที่คุณจะได้รับมาจากการกระทำของคุณล้วนๆเลยค่ะ นี่คือข้อความแรกนะคะ ใบต่อมาค่ะ ข้อความที่สอง โอ้โห ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ คนที่มาเจอคลิปนี้ ถ้าหากคุณสร้างบุญสร้างบารมีอย่างที่มี่บอกว่า คุณทำแบบไหนได้แบบนั้นนะคะ คุณตั้งใจคุณปฏิบัติ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้นะคะ ความอดทนความพยายาม สิ่งที่คุณภาคเพียรมา การเงินของคุณจะดีขึ้น การงานของคุณจะดีขึ้น ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอำนาจวาสนาบารมีทรัพย์สมบัติของเก่านะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะมีโชคใหญ่ อาจจะมีโชคลาภ อาจจะมีมรดกตกทอดขึ้นมานะคะจะได้รับมรดกนะคะ จะได้ของชิ้นใหญ่ของมีค่า พลังงานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ คือคนที่มีความร่ำรวยดวงเศรษฐีค่ะนะ พลังงานใบต่อไปค่ะ ท่านอยากจะสื่อสารอะไร โอ้โห บอกเลยค่ะ ความรักความสามัคคีนะ สิ่งที่คุณตั้งใจทำ สิ่งที่คุณสร้างบุญสร้างกุศลมานะคะ ไพ่ศาสดาขึ้นนะ ไม่ว่าจะคุณศาสนาไหนก็ตามนะ คุณสร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดีปฏิบัติเพียรนะคะ นั่งสมาธิสวดมนต์ใดๆนะคะ ทำบุญทำทาน สิ่งที่คุณจะได้อย่างที่มี่บอกว่า คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ ปกปักรักษาคุ้มครอง ดูแลคุณอยู่ อยู่ข้างคุณนะคะ ความรักความเมตตานะคะ พลังงานใบนี้คือไพ่ดีมาก ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ ดวงรวยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ โอ้โห อะไรไม่ดี สิ่งไม่ดี การพลัดพราก การลาจาก การจบ ทุกอย่างนะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ พลังงานความตายขึ้นไม่ใช่คุณจะตายนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ เรื่องราวความเลวร้ายใดๆเกิดขึ้นมาแล้ว ทุกอย่างกำลังจะจากคุณไป และจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ไม่ดีได้ลาจากคุณไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนนะคะ สัตว์สิ่งของใดๆนะ จะมีพลังงานบางอย่างเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ เวียนเกิดเวียนจบอยู่อย่างนั้น ถ้าคุณนะคะใช่พลังงานนี้นะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ความร่ำรวยกำลังจะมา ความจนกำลังจะจากไป ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ พลังงานดีมาก พญาพิเภกขึ้นครูครูบาอาจารย์ อย่างที่บอกพญาพิเภกนะคะ หมอดูโหราศาสตร์ ผู้นำทางที่ปรึกษานะคะ ขึ้นมาบอกกล่าวคุณแล้ว เส้นทางของคุณที่คุณทำคุณสร้าง คุณมาถูกท่อคุณมาถูกต้องแล้ว คุณมาถูกทางแล้ว ถ้าวันนี้อย่างที่มี่บอกว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้หรือในอนาคต มันคือสิ่งที่คุณสร้างมาทั้งหมดทั้งมวล เพราะฉะนั้นค่ะ คุณเริ่มใหม่ อะไรที่มันแย่มันได้จากคุณไปแล้ว เริ่มต้นใหม่นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีครูบาอาจารย์ มีผู้นำทางนะคะ มีที่ปรึกษาที่ดีแล้ว ต่อไปนี้คือหน้าที่ของคุณที่จะเดินตามเส้นทางที่ถูกต้อง ถ้าหากคุณเดินตามเส้นเดินตามเส้นทางที่ถูกต้อง คุณจะพบสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอนชีวิตคุณจะดีขึ้น ขอให้คุณโชคดีนะคะ